แต่สามผลงานกลอนเนาะส่งได้พี่น้องพ่อได้ฟอนกันแล้วกันยี่สิบแปดกันยายนผู้ใดสิไปเปิดนกยกมือขึ้น เอาไปพอกันที่บ้านพักได้พี่น้องเด้อมันปีนี้นะครับเตรียมพวกทีมงานเอาไว้ฝากฝากไว้ตอนพี่น้องหลายสิ่งหลายอย่างกับรูปแบบการแสดงคอนเสิร์ต หกสิบสอง ปี ระเบียบวาทะศิลป์ศิลปินมหาชนนะครับฝากพี่น้องติดตามเป็นแห่งใจนะคิดฮอดนะฮะ กับพระเอกเสียงอ่อนทองนรากรล่ำสู่พี่น้องฟังช่วงนี้ครับด้วยความรักและความคิดถึงพวกเราชาวระเบียบวาทะศิลป์ ยี่สิบแปด กันยายนไปพ้อกันให้พี่น้องมีความสุขหลายๆสำหรับคำขึ้นวันนี้ครับ
ยังคิดถึงอยู่ทุกเวลา อยากกลับไปหา บรรยากาศเก่าๆคิดฮอดทางที่เราเคย ยา คิดถึงผู้สาว เสียสีลาย เจ้า ส่งดี ในคืนนั้นไอหำหอน ละท่าอยู่เด้อ ท่าอยู่เด้อมือได้ฟอน เอ่ยนวลนวลอยากมาเจอ นาเด้อเคยสองตา อยากพบเธอ เด้อคน นั้น
อาลุกขึ้นฟ้อนช่วงสุดท้ายกันแล้วกันพี่น้องครับกับลูกศิลปินจากระเบียบวาทะศิลป์ในช่วงนี้
บายกันบ่นอสาวบายกันบ่นอสาวลืมผู้บ่าวที่คนเวนยังคิดฮอดกันอยู่บ่ลืมแล้วบ่เคยพอจักทีอย่าลาจะหายไปวินวีอย่าลาจะหายไปวินวีอารมณ์เพลงดีละมีน้ำตาสั่นแอบเวลาสถานการณ์เก่าถึงวันนั้นสถานการณ์เก่าเขาคงได้พอกันในที่สุดน้ำมือเป็นล้อโบลำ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  ล้อกันนั้นมาเรื่องอย่างที่ผู้สาวหาวันสองแล้วนานแล้วคือสายตานานแล้วคือสายตาส่งสัญญาเลิฟอยู่สิแห่ยังดอกจากบ้านสีแดงนี้ทอดแห่งผู้ละคนแห่หาผู้คนกันเซลเซลหาผู้คนกันเซลเซลก็เซลกัน เลยเลยเลยมาเสียใจเลยยาว เขาลำพุทธงานพุทธมันมวนไอ้เขาพุทธงานพุทธมันมวนสวนลำมันก็เลยเป็นคณะถึงวันวันลำยาวลำเดินลำเดินลำซอยลำเดินพี่น้องเอาพวกกับเจ้าสาวมาคอนใส่ของทางเจ้าสาวมาคอนใส่ฟังเสียง
สลายไอ้แต่เขา สลายไอ้แต่เขาแต่เขามา
ตรงนั้นยังมีเรื่องความจำมากมายเสียหลายคนนั้นยังจำขึ้นใจ ผู้สาวบ้านไหนก่อนไปบ่ได้ทาง ยังหวังได้เจอความจำบ่เคยลบจางอยากกลับไปเห็นอยากกลับไปเจอเธอจังผู้บ่น้อยยาวกัน ยามแสงไฟใส่เห็นหน้ายามแสงไฟใส่เห็นหน้าโอ้มาลำเตลำยาวที่ทอดไหลเด้อสาวนา ลูกตาไอ้ลำมาบุญกันกันมาละเบิด เหมือนกันพอเรา มามาป้อนวันนา วันมาพ่อน้อง คนมา สายตา อยาก
พระเอกโอวัชราพระเอกนางเอกพงศกรครับสะอื้นอวยพร
เป็นเรื่องของ ลงเพียงดีสุขที่มาในสัมพันธ์กันในสายแดงส่งอยู่ส่วนเจ้าของนี้แต่ว่าพี่สุดที่ทรมานแต่มาหัวใจน้องได้จนเอาเมียเขาบอกฟังจากน้องบ่อยากฟังความมันที่กันเจ้าของนี้แต่ว่าพี่บางทีที่สติสติเป็นแล้วก็เอาเก็บไว้เลยมาให้มาเลยใจตกเกินเสียงเตือนจากการเป็นของให้สองใบขอจะได้บางตรงถึงนั้นพอไปทำให้เราสุขสายลงมาสุขเกิดนุนรังเมื่อรักนางสมตั้งใจ จงสดใสกับรักใหม่ เสียวเสียจากผู้มีบางนางสาวเชยลงเป็นเฉลยแอบมารองรำพันสุขยาบันเมื่อเห็นว่ากูก็แฟนโอ้น้องแฟนคงสุขแสนโดดเด่นรู้ไหมน้องว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นแทนคำให้
เสียง
มาเยอะควันเยอะเมื่อคำเยอะว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า หยดน้ำใสที่ก็ให้กันนะที่ขอน้ำตาแทนน้ำสังหลังให้นะ เออ จงสุขเด้อจงสุขีเถิดนาพระเอกโอวัชราโม ตั้งต่อให้มาขออาศัยดังเป็นตั้งต่อให้มาขออาศัยดังเป็นคนน้ำขอให้หัวใจเป็นสันตายโชคดีไรดีใจเป็นตอนที่บ้านพักแม่ คนบ่มีอย่างนี้จะไหนจะจะโดนหมดกันขอขอปันเป็นความสมบัติดีจะโดนสมบัติน้องผู้เดียวและผู้เที่ยวแห่งเหี่ยวกับเจ้าเขาผู้มาที่หลังให้สั่งใจนักเอาแต่สุดที่ขอเป็นน้ำพาเอาแต่สุดที่ขอเป็นน้ำพาในสำนักเป็นน้องพี่น้องสมบัติเสียมาต้องจากที่คนอยู่ก่อนผู้หญิงคนสวยที่ไหนมากก่อนโชคดีนะมาขอวันสู่โลกอ่อนเธอวัน ขอให้รักของน้องจงจีรังเสียงจากผู้ผิดหวังสื่อสักจงบังดี เจ้าสุขีแต่ปีนี้ต้องจำสวงมอนสิ่งสิ่งทั้งปวงในโลกความเป็นสักขีว่าผู้แพ้นั้นคงจะได้ด้วยความมันดีสละแล้วจากนี้ดีนี้ขอมีใจ ใจน้อยสุขของเราใจน้อยที่เป็นไม้มารักเราใจน้อยของเรา มาที่พัดไปสู้ไปใจของที่หอยของหอยไปปวดของที่เด้อ มันบ่แน่ไปตาม
ส่งท้ายช่วงนี้กับน้องแอนนาพีชยา รักร้าวที่บึงพลาญชัย เดี๋ยวจบวันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะร่วมถ่ายภาพเซลฟี่ไปด้วยกันนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ
มาพบรักแรกเจอที่บึงพลาหัวใจถูกสั่นแรกเจอก็แอบรักเขา เพียงคำและแรงสนทั้งสองเราเมื่อไปวันเสาร์ริมบึงวันนั้นมีงานชมฟ้าด้วยกันในยามแดดร้อนเสียงกอดเมตตากินเป็นอาหารตาพี่ตาน้องเธอมองกันมา โอ้บึงพลาสองเรานั้นต้องอยู่ที่ น้องเป็นคนเกษตรวิสัย มันไม่ไกล กันเลยนะคุณพี่ ส่วนตัวพี่ชายก็อยู่ทวารบุรี ร้อยเอ็ดด้วยกันมาสร้างสัมพันธ์ไมตรี น้องกลัวคุณพี่ไม่มาแข่งมาขอ เจอกันงานบุญพลใจหัวใจตรงกันจดจ่อเจอกันงานบุญพลใจหัวใจตรงกันจดจ่อบอกว่าขอเสียเรื่องแต่พี่หอมน้ำพี่ก็น้องแก่ได้แม่ดาวพี่ไม่เช่าแม่พี่ไม่จอน้องก็น้องในบุญแท้ลูกไม่แม่อ้อยบุญสีไม่พอว่าขอต้องขอหอมถ้าเปลี่ยนใจ ไอ้ของสาวรักเราที่บึงพลาน้องคอยที่บ้านชุดเจ้าสาวเอาไว้ ไม่หวั่นระแวงความเชื่อใจ วันหนึ่งไอ้มาแล้วเรียกไทยแทบเป็นลมไปน้ำตา ก็เป็นไท
เอาพี่น้องย้ำมาตอบเขามาประเทศนี้ รวมท้ายภาพน้ำกันนะครับกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ส่งท้าย ขอบพระคุณทุกรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ เสียงผู้ไม่กับระเบียบวาทะศิลป์ครับ อาฟอนส่งท้ายให้กับพี่น้องย้ำมาตรงไปเลยนะ เดี๋ยวศิลปินเราร่วมถ่ายภาพเลยนะครับในช่วงนี้เพื่อเป็นการประหยัดเวลาด้วยนะครับเอาพี่น้องเสียฟอนไปนะ เชิญพี่พี่ทีมตากล้องเลยนะครับ อ่าตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราหันหน้าเข้าเวทีนะครับ เดี๋ยวเชิญพี่พี่ทีมตากล้องเลยนะครับเชิญเลยครับเดี๋ยวเราจะร่วมเซลฟี่ไปด้วยกันนะครับ นั่งย่อได้เลย
กลับมาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาพี่น้องยาหลังมาเด้อขออนุญาตตุ้มโฮมแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึงนะครับมาน้องป้าเชิญก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเชิญพี่นาราก่อนนะครับเชิญเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงก่อนนะครับ มีพี่น้องข้างหลังเข้าหัวนอกเนี่ยเนาะ ลงบันไดได้อีกไหมครับพี่ทีมงานลงบันไดได้อีกไหมครับ โอเคครับอาจารย์ดนตรีขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ทุกท่านส่งเซลฟี่ยิ้มเลยนะครับยิ้มเลยเอาของ mini heart ด้วย
พี่น้องทั้งบ้านกันยิ้มใส่กล้องน้ำเลยค่ะ
ข้างหลังยิ้มครับยิ้ม ขอบพระคุณนะครับขอบคุณทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ